สวัสดีครับวันนี้ผมพาทุกคนมาที่ชุมชนท่าอิฐซึ่งผมจะพามากินร้านอาหารในวัยเรียนของผม
สวัสดีครับ ว้าว สุดยอด
ซึ่งราคา 15 บาท
จริงเหรอ
เริ่มต้น
เป็นไปได้ยังไง
สมัยนั้นนะผมกิน 15 บาทอะผมโคตรอิ่มเลยหลังเลิกเรียน
เป็นอะไรเกี่ยวกับอะไรอะพี่บัง
มันเป็นร้านคนเฒ่าคนแก่เนี่ยเขาขายให้กับเด็กนักเรียน เมนูเนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปทุกวันเป็นข้าวต้มเป็นราดหน้าเป็นอะไรพวกเนี้ยแต่เขามีลูกชิ้นมียำอะไรทุกวัน ซึ่งเริ่มต้นเขารู้ว่าเท่าไหร่ราดหน้าถ้วยละ15 บาทครับผมถ้วยอย่างนี้
จริงเหรอ15 บาท
ใช่ ถ้าเกิดบอกเขาถ้าเกิดเราหิวๆเนี่ยเขาใจดีมากเลยเขาเติมให้แบบว่าจัดให้ถ้วยใหญ่เลยแล้วก็ไม่แพงขายนักเรียนอ่ะ
แต่อย่างว่าเนอะขายนักเรียนหน้าโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขายถูกเด็กจับซื้อได้ไง
ใช่ ใช่ มันไม่เชิงนั่งเรียนหรอกมันเป็นละแวกเนี่ยคือเด็กๆหลังเลิกเรียนชอบมากินกัน ซึ่งตอนเนี้ยเรามาบ่าย 2ละเรารีบไปถ่ายก่อนที่แบบน้องๆเขาจะมานั่งกินแล้วเราจะถ่ายยาก
อืม ใช่ใช่เดี๋ยวเต็มเดี๋ยวเต็ม
อืม
แล้วร้านที่มาเนี่ยพี่บัง เราต้องมาจอดรถตรงไหนหรือยังไงหรือว่า
location น่าจะหายากนิดนึงก็คือง่ายๆ คือตรงข้ามองค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐช่วง4 โมงเย็น5 โมงเย็นเนี่ยเด็กๆจะเยอะ
โอ้
ถ้าใครรัก
อ๋อ
ย
เด็กก็มาได้เด็กเยอะ
โอ้วุ่นวายเลยแหละ
อ๋อ
ถ้าเกิดมาพร้อมเด็กๆอ่ะ
ใช่
แต่ถ้ามาก่อนนั้นก็ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่
ใช่ไม่ค่อยมีคนแล้วก็เราก็สามารถนั่งกินนั่งทานหรือเราสั่งกลับบ้านได้ไปดูกันดีกว่าเมนูเขามีอะไรบ้างชื่อร้านเหรอไม่มีนะ
มีชื่อร้านไหม
แต่ถ้าผมเรียกตอนเรียนนะเขาเรียกว่าผมเรียกว่าร้านโตมอครับโตมอก็เหมือนแบบเป็นยายอ่ะยายอ่ะเขาชื่อมอเขาเป็นโต๊ะที่แบบเป็นยายที่แบบใจดีมากให้เยอะแล้วก็เอ็นดูเด็ก
โต๊ะเหมือนยายอะไรอย่างงี้ อืม
เออพี่บอกแค่15 บาทเท่านั้นกินอิ่มเลย
ๆสำหรับผมในตอนนั้นนะ
อืมแล้วตอนเนี้ย <laughs> ขยายละเอออยากเห็นแล้วอ่ะพี่บัง
อ๋อแล้วในตอนนี้ ตอนนี้ 10 จาน
แต่ไปดูกันว่าเป็นยังไงกับร้านโตมอตรงข้ามอบตท่าอิฐ
เราจอดรถไว้ตรงที่ร่มๆเนี่ยนะนี่วันนี้ไม่ได้มาแท็กซี่แล้วนะคุณอะอ๋อ
ไม่ใช่หรอกวินมาไงก็คันเดียวประหยัด
อ๋อช่วงนี้ประหยัดน้ำมันพอจอดรถข้างในปุ๊บเดินไปไหนเดินไปข้างหน้านู่นเลยเหรอ
ใช่ ใช่คือเอารถสบายคนไม่เป็นไร
อ๋อคนเดินตากแดดไปก่อน
คนเดินตากแดด
โอ้โหแล้วของก็ไม่ใช่น้อยๆนะดูคุณเนี่ย
ใช่
ออกกองที่ <laughs> นี่ฮะทุกคนเบื้องหลังอ่ะแบกกันไปฮะว้าแย่จังจับกล้องช่วยไม่ได้ซะแล้ว
โอ๊ยตายแล้ว
ว้า
อยู่สบายซะแล้ว
<laughs> โอ้ชิวซะแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็ขับรถตามพวกคุณไปแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอ
เออ
กุญแจอยู่นี่ <laughs>
อ๋อเหรอ <laughs> แกผมก็ต้องเดินใช่ไหม <laughs> โอเคไป
อ่ะตอนนี้เราก็มาถึงร้านแล้วนะครับวินร้านลับไหม
รักจริง
ผมเห็นในคอมเมนต์บางคอมเมนต์นะครับบอกว่าร้านลับต้องไม่มีป้าย
ไม่มีชื่อร้านอะไรเงี้ยเหรอ
ร้านลับต้องไม่มีป้ายต้องไม่มีชื่อร้านถ้า
เออผมก็เห็นนะคอมเมนต์นี้เห็น
ใช่ถ้ามีป้ายไม่นับว่าเป็นร้านลับ
นี่มีไหมโอ้
อ่ะคุณดูมีไหม
<laughs> สังเกตง่ายๆนะพี่นี่ไงมีป้ายองค์การบริหาร
ใช่คุณ search มาเลยองค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐอ่ะ
ตรงข้ามเลยค่ะ
มีแน่
ตรงข้ามเลยฮะ
ปึ๊บตรงนี้เลย
ตอนเรานั่งอยู่ก็มีคนแวะมาแล้วก็จอดเงี้ยจอดแวะซื้อแวะซื้อเพราะของเขาถูกจริง
ราคาอะไรยังไงลองถามเขาไหมพี่
ได้จะถามกันเลย
ไปยังเหมือนเดิมหรือเปล่า
ไป เหมือนเดิมหรือเปล่า
ไป
ก็ขออนุญาตนะ
ราคายังเหมือนเดิมอยู่ไหมครับเนี่ย
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลย
โต๊ะจำผมได้ไหมจำได้ไหม
ได้
ไม่จำ
<laughs> คิดแป๊บหนึ่ง
เริ่มลังเลแล้ว
เออใครนะ
หน้าตาไหม
กินประจำแล้วกินกับโต๊ะเขาชอบแถมก็คือ
พี่กินอะไรปกติพี่สั่งอะไร
โอ้โหเยอะแต่ที่จริงถ้วยหนึ่งก็อิ่มสำหรับคนทั่วไปนะแต่ผมมันไม่ปกติไงกระเพาะมันควาก
จริงเลย โอ้โหก็เลยหลายถ้วยมันเริ่มต้นกี่บาทนะฮะที่นี่
ใช่
ต้มน่ะ15ขึ้นไป
15 บาท
15 บาทเริ่มต้น
ข้าวต้ม
ต้มราดหน้าก็ 20
แล้วก็ราด หน้า
20
20ข้าวต้ม15 บาท
ยำก็20ขึ้นไป
แล้วแพงสุดในร้านคือเท่าไหร่ฮะ
แล้วแต่เขาก็เพิ่มอ่ะเขาจะซื้อ
อ๋อแล้วแต่สั่ง
อ๋อแล้วแต่สั่งพิเศษเพิ่มนู่นเพิ่มนี่
อ๋อ สั่งพิเศษเพิ่มนู่นเพิ่มนี่อะไรเงี้ย
อ๋อแต่ก็คือ20อะแม็กซิมัม
คือถ้าคือแบบแพงสุดก็คือ20อ่ะถ้าคุณจะถามว่าเมนูแพงสุดก็คือ20นั่นแหละ
เออ อ๋อแต่ถ้าจะเพิ่มก็แล้วแต่ว่าจะเพิ่มอะไรลูกชิ้นลูกเชิ้นอะไรเข้าไป
ใช่ คุณจะเพิ่ม ไม่เพิ่มเดี๋ยวคุณไปดูที่เรารีวิวว่าไอ้20 บาทเนี่ยมันเท่าไหนแล้วคุณจะเพิ่มไม่เพิ่มว่ากันอีกทีนึงแต่เรื่องรสชาติเนี่ยผมรับประกันก่อนกินอีก
อืม
ลูกชิ้นเนี่ยก็ไม้ละ5
อร่อย
บาทเอง
ไหนอันไหน
เริ่มต้นอ่ะ
ใช่มี5 บาท 10 บาท
อันนี้5 บาทหมดเลยตรงไหน5 บาทอ่ะ
เนี่ยฝั่งนี้จะเป็น5 บาท
อันนี้5 บาท
ตอนนี้จะ 10 บาท 10 บาทฝั่งนี้
ไม้ใหญ่ๆไส้กรอกอีสานแล้วก็เนี่ยลูกชิ้นเอ็นเนื้ออะไรพวกเนี้ย
เนื้อ
เด็กน้อย
ใช่
อ๋อ
เดินมาถือตังค์5 บาทก็ซื้อได้แหละ
อันเนี้ยแหนมเนื้อเขาแนะนำ15 บาทอันนี้แหนมเนื้อก็อร่อย
อ๋อแหนมเนื้อ15บาท
ใช่อร่อยใช่อันนี้3 ไม้นะคือร้านก็ถูกก็คือเป็นร้านเหมือนย้อนอดีตในวัยเด็ก
ตอนที่พี่สมัยเด็กที่พี่เรียนที่ว่าพี่มากินอ่ะยังเป็นอย่างนี้อยู่ไหม
เหมือนเลยไหม
ตอนผมเรียนอย่างนี้เลยไม่ได้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนแปลงก็อาจจะมีของวางผิดจุดเล็กน้อยแต่ว่า
เหมือนเดิมไหม เอาเหรอ <laughs> เขาไม่ได้วางผิดเขาแค่เปลี่ยนที่วาง
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่เขาวางผิดจุด
น้ำแก้วโอ่งอะน้ำชาดำเย็นน้ำแก้วควยอะไรพวกเนี้ยเขาขาย
อ่า
ตกใจนะ
15 บาท
ตกใจมากเลยผมเจอน้ำแก้ว15 บาท
มันไม่มีแล้วนะข้างนอกอะ15 บาทอะ
ใช่ไหมเป็นแก้วโอ่งเลยนะ
แก้วโอ่งอย่างต่ำ 30นะข้างนอกอ่ะ
แก้วโอ่งไม่มี ใช่เป็นน้ำแบบน้ำนี้ด้วยแบบว่าน้ำชงอะ
เออ
อ๋อกระเจี๊ยบหมดของอร่อยหมดพอเหลือสักหน่อยหนึ่งให้ชิมซะด้วย
อ๋อ
ชิมไหม โอเคเดี๋ยวเทใส่แก้วสิจ๊ะ
เขาบอกว่ากระเจี๊ยบเขาเด็ด
ปกติพี่ชอบไหมกระเจี๊ยบ
ผมชอบกินกระเจี๊ยบพี่ชอบกินไหมล่ะพี่ก็ชอบกินกระเจี๊ยบล่ะ
จริงเหรอผมกินเก๊กฮวยปกติอ่ะเออ
อ๋อเหรอวินชอบกินอะไรกระเจี๊ยบหรืออะไร
ชาดำเย็น
อ๋อโอเค
<laughs>
อ๋อรีบบอกเลยนะรีบบอก
เออ มีพี่ชอบกระเจี๊ยบอีกคนหนึ่ง พี่บัง
กระเจี๊ยบคุณชอบไหมพี่นัท
ผมกินเก๊กฮวยอ่ะพี่ลองชิมดู
ผมชอบกระเจี๊ยบ ร้อนๆเป็นสดชื่นเนี่ยคนเขาก็จะเอาแก้วเฮียติมาซื้อน้ำเพราะน้ำเขาถูก
อ้าวเหรออย่างเงี้ยก็กี่บาท
คุณดู
กี่บาทอย่างเงี้ยเติมเงี้ยฮะ
อันนี้แก้วมาใส่ก็15 บาทเหรอตรงนี้
จ้ะ15จ้ะ
อ๋อคือถือแก้วเยติมาเติมได้เลย
นี่ คนอบตเขาก็นี่แหละใส่แก้วปุ๊บเนี่ย15 บาทแก้วเฮียติแก้วหนึ่งอ่ะ
เออ
ตรงมาเปิดมากี่ปีแล้วครับ เปิดร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้ว
20 กว่าปีแล้วพวกนี้ยังไม่เกิด
โอ้20น่าจะมากกว่าอายุผมมั้งผมเพิ่งจะ 18 19 ปีเนี้ย
เออ พี่ถามเขาว่าเปิดปิดกี่โมงด้วย <laughs> อันนี้ไม่ใช่
โอเค ร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมง
บ่าย 2ปิดก็ประมาณ 2 ทุ่มเลย
แต่ถ้าของเหลือก็ยังเปิดต่อได้ต่อเนื่องได้นะแต่จะเหลือน้อยนิดนึงบางทีผมชอบมากินดึกไงเดี๋ยวเราไปลองชิมเมนูที่เริ่มต้นด้วย15
อืม อืม
บาท20 บาท5 บาท15 บาทส่วนคุณจะ on top คุณจะเพิ่มอะไรก็ว่ากันอีกทีนึงไปลองกินก่อนนี่แหละเมนูในวัยเรียนครับผม
ใช่ครับ
อันนี้เราก็สั่งมาแล้วนะครับเมนู
นี่
15 บาทและยำทั้งหมดทั้งมวลนี้20 บาทครับผม
ทุกยำ20
ทุกยำ 20 อ่ะวินก่อนเลย
มันถูกมากนะถูกจนแบบตกใจจริงๆนะเนี่ย
อันนี้ยำไก่แซ่บ
ไม่น้อยนะ
ไม่น้อยฮะ
น้อยที่ไหนล่ะ
ไหนน้องแกลองตักขึ้นมาดิ เออ
ดูสิขอชิมแล้วกันนะ
จี๊ดจ๊าดอะยำไก่แซ่บอะบอกเขาได้นะตอนที่เขายำอะคุณจะเอาเผ็ดน้อยเผ็ดมาก
โต๊ะใช้มะนาวแท้ด้วยนะ
อ๋อไม่ใช่มะนาวขวดนะมะนาวบีบก็ขาย20
อืม
เทียบกับยำข้างนอกอะที่แบบราคา40 50 60
รสชาติเหรอเทียบได้
รสชาติสบายเลยอะ
จริงเหรอ
ก็เขาใช้มะนาวลูกกับคุณ
อ๋อ
เอาจริงๆนะผมชอบมากกว่ายี่ห้อเจ้าดังอีกเพราะว่าไม่ที่อื่นน่ะเขาใช้มะนาวปลอมผมไม่ชอบ
อย่าพูด เอาให้เป็นมะนาวขวด
เลย อืม
อันนี้เป็นมะนาวลูก
ใช่ครับ
หรอมันแตกต่างกันยังไงมะนาวปลอม
มันแตกจริงๆใช่
อ้าวความสดรสชาติความจี๊ดจ๊าดต่างกัน
มะนาวปลอมก็เปรี้ยวเหมือนกันนะ
มะนาวปลอมมันบางทีมันออกขมๆนิดๆนะ
เปรี้ยว ใช่แต่มันจะมีกลิ่นแล้วเออมันรู้ว่าเป็นมะนาวปลอมเลยอะ
มันรู้อ่ะ กินรู้อ่ะ ถ้าใช้มะนาวจริงอ่ะในการยำมันจะสดชื่น
อืม ยำมาม่าครับผม
ยำมาม่าเดี๋ยวผมเรียกยำยีมี
อะไรนะ
ยำอะไรนะ
ยำยีมี
คืออะไรยำยีมี่
ก็เนี่ยแหละยำมาม่าเนี่ยคุณเรียกกันยำมาม่าให้ผมเรียกยีมี
อะไรคือยีมี่เหรอ
ก็นี่แหละเขาเรียกยีมี
ภาษาอะไรอิสลามเหรอ
ไม่ใช่ก็คือที่คุณไปเซเว่นที่มันมีฮาลาลอ่ะเขาจะอะไรนะฮายีไงฮายีไงผมก็เรียกยีมียีมี
อ่า อ๋อคุณตั้งเองว่ายีมี่อ่ะลองดิลองเทียนยำยีมี่
ชิมแล้วล่ะ
ยำมาม่านั่นแหละอ่ะ
แซ่บจี๊ดจ๊าดสะใจ
แซ่บอ่ะ
อันนี้20 เหมือนกันปะหรือ
แซ่บ
20 บาท
20
15 20
มีที่ไหนน่ะขาย20 บาท
ใช่วุ้นเส้นอ่ะต่อเลยต่อยาวๆยำ
รสชาติมันไปในทางเดียวกันปะพวกยำอ่ะ
ใช่เป็นในทางก็ยำก็ไปในทางเดียวกันนั่นแหละอยู่ที่วัตถุดิบ
อ๋อแต่แค่เปลี่ยนเส้นว่าเราใช้
ใ
ใช่
เส้นอะไร
ช่ๆ
เป็นไง
ผมชอบยำวุ้นเส้นเลยเส้นเขานิ่มแล้วก็ดึ๋งๆอะอร่อยมากเลยอืมแล้วก็บวกกับน้ำมันขลุกขลิกอืมแต่ถ้ามาม่าเนี่ยน้ำมันจะแห้งแล้ว
ลูก ถึงเขาจะขาย20 บาทอ่ะเขาไม่ได้ยำไว้เป็นถาดหรือเป็นกะละมังนะ
อ่า
เขายำแบบจานต่อจานนะ
อืม
น่ะเป็นหม้อเล็กที่คุณเห็นที่คุณอินเสิร์ตอ่ะเขาแบบ
อ่า
ใช่
จานต่อจานนะบางคนก็ว่าอ๋อ20
อ่าอ่า
บาทก็ยำแบบเป็นกองๆเหมือนตามตลาดนัดอ่ะ
เออๆรวมใส่ถาดไว้
อ๋อแล้วก็เทใส่อะไรเงี้ย
เออไม่ใช่นี่เป็นจานๆเลย
อันนี้อะไรคุณจะโชว์ผักทำไมเนี่ย
เขาเรียกว่าเครื่องเคียงไงให้เครื่องเคียงหมดเลย20 บาทอันนี้มาที่ผมจะแนะนำเนี่ย
อ๋อให้ผัก อันนี้เป็นเนื้อละ
ราดหน้า
ราดหน้าอะไร
แล้วแต่เมนูด้วยนะอันนี้แต่เป็นอันนี้เป็นราดหน้าเนื้อมันก็เลย20 บาท15 บาทก็มีถ้วย15 บาท
อืมเริ่มต้น15บาทเหมือนกัน
อ๋อเริ่ม15 บาทเหรอ
ใช่ครับ
ใช่
อ๋อนี่พี่บังสั่งถ้วย20
ใช่
ถ้าเป็นไก่นะอยากให้คุณลองมากเลยรสชาติไม่ต้องปรุงนะไม่ได้อวยนะไม่ต้องปรุงสำหรับผมอะเพราะผมอาจจะถูกปากตั้งแต่สมัยเรียนไง
จริงเหรอ
อืม
กินแล้วรู้สึกคิดถึงสมัยเรียนขึ้นมาในวัยนั้นที่ยังห้าวไล่จีบสาวไปทั่วโรงเรียน
<laughs>
เอ๊ะ
ตอนนี้ก็ยังห้าวอยู่
อ๋อ
ไล่จีบสาวไปทั่วแต่เปลี่ยนจากโรงเรียนแล้วไงเดี๋ยวนี้คุณไปไล่จีบที่อื่นแล้วไง
ตอนนี้ก็ยังห้าวอยู่ครับ
จากโรงเรียนคุณไปจีบที่ไหนแถวเนี้ย
ออกตามโรงพยาบาล
เฮ้ย
TikTok ไม่ใช่เหรอ
ตอบว่า
<laughs>
ต้ม15 บาท
รสชาติเป็นไงที่บางกินแล้วรสชาติเหมือนเดิมสมัยเรียนปะ
เหมือนไม่ต้องปรุงเนี่ย
เหมือนเดิมเลยเหรอฝีมือไม่ตกเลยนะ
คือจำได้ขนาดนั้นน่ะ
มือเดิมมือเดิมรสมือเดิมเลย
อร่อยเหมือนเดิม
อร่อยเหมือนเดิม
ต่อให้แบบย้อนกลับมากินนะ
ใช่ตอนผมเรียนอ่ะตรงมาเขาก็เอ็นดูผมนะเขาแบบชอบแถมนู่นแถมนี่ให้
แล้วทำไมหลังๆพี่ไม่ค่อยมากินที่นี่
ผมไม่ค่อยได้เข้ามาที่นี่ไง กินข้างนอก30นะข้าวต้มเครื่องเนื้อเนี่ย30ขึ้นอ่ะ
ถูกต้องครับแม้แต่ข้าวต้มไก่ก็ตาม30ก็หายากแล้วนะ
เพราะว่ามันเป็นข้าวต้มเครื่องนะมันไม่ใช่ข้าวต้มกุ้ยนะ15 บาทเนี่ยถ้วยหนึ่งคุณอิ่มไหมล่ะเนี่ยถ้วยหนึ่งเนี่ย15 บาทเนี่ย
เออได้เยอะนะ
เผ็ดๆใช่ไหม
เผ็ด
ตบด้วยน้ำวินน้ำคุณแก้วเท่าไหร่เนี่ยเต็มแอนนี่
นี่
15 บาทอ่ะนี่
ลดไปแล้วนะ
15 บาทนะเนี่ย
เต็มแก้ว
ชาดำเย็น15 บาท
ไปลอง
เอาจริงๆผมไม่เจอแก้วนี้15บาทมา
100 กว่าปี
อืม <chuckles> เอาจริงๆตั้งแต่เกิดครับผมเริ่มต้นที่ผมได้กินแก้วถังเนี่ยก็แก้วละ20แล้ว
<laughs>
20สมมติผมกินนะ
อา
15 บาท 15 บาทลูกชิ้นอีก2ไม้
5 บาท อืม
40 บาทโคตรอิ่มเลยนะ40 บาทอิ่มนะไม่ต้องถึง 50
อิ่มไปแล้วแปล้1มื้อ
พอแต่ผมชอบกินแหนมไงหยิบแหนมเนื้อมา15
เออ
บาท
อ่า
ผมอยากกินแต่แหนมเนื้อเขาอร่อยจริงเจ้าดังฟริดา
อ่า กัดผักตาม ทำไมพี่บอกเฟอริดาคืออะไรอะเฟอริดา
ยี่ห้อเหรอ
แบรนด์แหนมไงนี่ฟริดาท
ที่ใครๆก็รู้จักกันเนาะอร่อยเงี้ยเหรอ
ำในบ้านอ่ะทำกินในบ้านทำขาย
ในครัวเขาเรียกอะไรนะเวลา
home cooking
ก็ได้ใช่ไหม <chuckles>
กิจการครัวเรือน ทำเองกินเองขายเอง
ลองลูกชิ้นไหมน้องเชษลองลูกชิ้น5 บาทไหม
กิน เออ
ลูกชิ้นนมถ้าคุณไปข้างนอกอาจจะไม้ละ10 บาท
ใช่ขั้นต่ำ10บาทเนี่ยเด็กๆเล็กๆเดินมาซื้อ5บาท10บาท
จริง นอกจากลูกชิ้นนอกจากแหนมเนี่ยเขายังมีเขาเรียกว่าอะไรไก่ไม้ไก่โรงเรียนอะไม้ละ5 บาทด้วย
อ๋อ
วางขายเด็กๆสรุปวันนี้ก็คือร้านในวัยเรียนร้านโต๊ะเมาะหน้าอบต.ท่าอิฐคุณว่าไง
ผมโอเคเลยแบบ happy มากสำหรับไม่ใช่แค่สำหรับผมนะผมว่าเด็กๆแล้วก็คนแถวนี้คน happy เหมือนกันได้กินอาหารที่ราคาถูกและอร่อย
อ่า อ่า
ว่ามันไม่เคยซื้อที่ไหนแล้วนะ
ใช่สำหรับผมก็คือผ่านมากี่ปีราคาก็ยังเท่าเดิมคุณภาพก็ยังคงเดิมความคุ้มก็เหมือนเดิมความใจดีความเอื้ออาทรของคนขาย
อืม อือ
อันนี้พี่กี่ปีแล้วนะที่พี่มากินตั้งแต่ตอนเรียนผ่านมากี่ปีแล้วที่พี่มากินอ่ะ
ตั้งแต่ตอนเรียนมานานแต่ถ้าเกิดว่าตั้งแต่ไม่ได้เข้ามาเลยนะประมาณ4 ปีแล้ว
4 ปี
จริงๆผมจบมาจนแล้วผมก็ไม่ได้มีโอกาสสอนลูกเขาสอนหลานเขา
อ่า
จนตอนเนี้ยลูกเขาโตมีลูกแล้ว
ไปสอนอะไรเขา
สอนให้เป็นคนดี
อ๋อ
อาแบบเวลามาเจอก็เฮ้ยเป็นเด็กดีนะอย่าดื้อนะอา
เป็นเด็กดีนะ อ๋อ
ก็คือก็นั่นแหละก็ขอบคุณแทนทุกๆคนเลยก็คือกับร้านค้าร้านโตมอเนี่ยที่แบบว่า
ครับ อืม
เสมอต้นเสมอปลายในเรื่องของราคาคุณภาพแล้วก็อะไรหลายๆอย่างความใจดีของเขาเนี่ยสรุปคลิปนี้ก็คือคุ้มอร่อยด้วย
อืม
แถมเป็นร้านลับจริงๆด้วยอันนี้
ใช่รับจริงนะรับไม่
รับจริงรับจริง <chuckles>
<chuckles>
มีป้ายนะรับนะ
เออ
ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องบังแจ๊ะด้วยนะครับผม
ครับผม แล้วก็
อ่า
NR Life
ครับแล้วก็ช่อง
I am Getter
I am Getter
แล้วก็ช่อง
อา
อีกช่องนึงอะ
อา Win is okay ครับผม
นี่คุณวิน is okay
ฝากช่องวินด้วย
ฝากช่องของผมไว้ด้วยนะครับผมช่องของวินนะครับจะ
เดี๋ยวตามมา
นะฮะ
เป็นชื่ออะไรหรือว่าเป็นแนวไหนรบกวนช่วยกันตามมานะ
อ่า
ถ้าตามมาเดี๋ยวขึ้นให้
ครับ อืม
อ่า
เพื่อนเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว
ขอบคุณครับ
ใครชอบวินแบบ
ขอบคุณอะไร
ใครชอบวินติดตามวินอะไรเงี้ยเดี๋ยว
<chuckles> ใช
ใช่
วันไหนวินลงค่ลิปแรกเดี๋ยวจะลงคลิปแรกของวินให้ดูด้วยว่าแบบเนี่ยวินลง
ครับ
ใช่
ใช่
คลิปแล้วนะตามไปดูกันได้
คลิปแรกขอ1,000 ซับนะครับ
คุณเอาเยอะเลยเหรอ
<chuckles>
<laughs> อ่า
สำหรับพวกเรา3 คน 3 ช่อง
อา
บวกอีก1ช่องเพิ่มขึ้นมาในอนาคต
อา ใช่ครับ
อ่า
ก็ฝากไว้ในใจด้วยนะครับก็จะแบบว่าสนุกสนานบันเทิงกับคลิปนะครับผม
ครับ ใช่ ครับผม
สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ
ก็คือวันที่เราถ่ายคลิปเนี่ยมันใกล้วันเด็กแล้วอีก
อ่ะ
อืมใช่ๆครับ
วันหนึ่งก็วันเด็กแล้ว เราก็จะมาให้รางวัลน้องนิดๆหน่อยๆอาจจะเป็นการเลี้ยงอาหารถ้าเกิดเขาตอบคำถามเราได้
อืม
ไม่ได้เรียกว่าให้รางวัลหรอกเรียกว่าให้ของขวัญมันเด็ก
เออเป็นของขวัญวันเด็ก
ใช่ให้ของขวัญหน่อยแล้วอาจจะมีแถมให้ด้วยรางวัลให้นิดหน่อยคือให้เด็กได้ยิ้มได้อะ
เนาะ อ
ใช่
เหมือนเราเป็นเราตอนเด็กอะอะไรที่มันทำให้เรายิ้มได้อะเรารู้สึกดี
า ใช่ๆ ใช่ๆ
อ๋อ
ตั้งแต่สมัยเรียนอะถือเป็นร้านที่ผมแบบกำลังทรัพย์น้อยก็เลยแบบ
ฝากท้องเนาะ
เติบโตมากับร้านนี้
เติบโตมากับร้านนี้อยู่เติบโตมากับละแวกนี้
อืม
ใช่
แล้วก็ฝากท้องที่ร้านนี้
อืม
ก็เยอะ
ก็น้องๆรุ่นใหม่ก็ถือว่าเป็นรุ่นน้องพี่เหมือนกัน
คืออยาก
ใช
ใช่เป็นน้อ่ง เขาตายไปแล้วไม่มีให้เล่นเลยเนี่ย
ได้จ้ะ
จ่ายตังค์มั้ยยังเนี่ย
ได้แล้ว
อันนี้นะบอก
ซื้ออีกซื้ออีกมาเร็ว
เดี๋ยวซื้อให้อีก
นี่มีรางวัลให้แล้วอีกถามเลยวินถามคำถามน้องเลยไม่อยากตอบก็จะยัดเยียดให้ตอบ
<laughs> เอาแล้ว ถาม ถาม
ตัวเล็กชอบเรียนคณิตศาสตร์ไหม
ชอบ
ชอบเหรอเข้าทางเลย
ถามว่า
ตอบคำถามพี่ให้ได้นะแล้วเดี๋ยวพี่มีรางวัลให้เป็นของขวัญวันเด็กนะ square root เศษ3ส่วน4
โอ้โหวิน
<laughs> เอาง่ายๆพี่บังเอาง่ายๆคุณอะไรขนาดนั้นอ่ะ
โอ้โห square root
อ่ะพี่เอาง่ายๆคำถามง่ายๆ
0 บวก 0เป็นเท่าไหร่
ได้ศูนย์
ได้
เฮ้ย
เอ้ย
ศูนย์
บ้าจริง
ใช่เปล่า
จริงเปล่า
อุ้ยผมใช้เวลา5 นาทีแล้วเนี่ยกว่าจะคิดได้
จริง
<laughs> เดี๋ยวเกินไปอันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมมาเด็ก
เอา ถูกแล้วเอาอะไรเพิ่มไหม
ถูกแล้ว อยากซื้ออะไรเพิ่มไหมเดี๋ยว
อยากซื้ออะไรเพิ่มไหมเอา
ไม่เอาเลยเหรอ
เอาไม่เอาละ
ไม่เอาอะไรเพิ่มเราให้ตังค์
อ่ะตะกี้ทวิตเท่าไหร่ฮะตะกี้น้องเขาซื้อไปเท่าไหร่ครับ65
อ่า
บาท
เอา65 บาท
ถือว่าซื้อให้น้องเขา65 บาทตะกี้
60 บาทแล้วผมแถมให้เขา100 บาท
นี
อ่ะ
่
แล้ว
ขอบคุณครับ
น่ารัก
แล้วพี่ก็ถามซะศูนย์คุณ1 บวก 1ก็ได้
ศูนย์นั่นแหละวินคุณไปถามน้องคนนั้นที่อยู่ใน
เออ
<laughs> ขออนุญาตนะ
ขอเล่นกับน้องหน่อย
เดี๋ยวขอเล่นกับน้องหน่อยน้องชื่ออะไรเนี่ย
มุฮัมมัดอันนุช
ฮะ
มุฮัมมัดอันนุช
มูฮัมหมัดอนูตนะเดี๋ยวพี่จะถามหนูนะจ๊ะ ตอบโอเคโอเคครับ9คูณ9ได้ไหร่ลูก
อ๋อ
<laughs> อะไรวะเนี่ย
อย่ามูฮัมหมัดเลยถามคนเนี้ย9 คูณ
ฮะ
9ได้เท่าไหร่
คุณจะถามจี้ผมนะ
คนนี้ยังไม่รู้เลย น้องเขาอยากกินอะไรเนี่ยพี่บัง
เออน้องอยากกินอะไร
น้องอยากกินอะไรน้องอยากกินอะไร
ซื้ออะไรครับ
ซื้อข้าวต้ม
ก็มอเดี๋ยวอันนี้จ่ายให้นะซื้อเลยนี่เดี๋ยวถ้าเรารอน้องมันอาจจะนานหลายคนไงเดี๋ยวเราฝากตัวมอไว้ดีกว่า
เด็กมาซื้อของก็ให้โตโมะเขาถาม1 บวก 1เป็นเท่าไหร่จะอาฟรี <laughs> นั่งคนเดียวด้วยเอาแล้วเอาแล้วนั่งคนเดียวด้วยเอาแล้ว
1 บวก 1เป็นเท่าไหร่ ฮะ1 บวก 1เป็นเท่าไหร่ ฮะ
เอาน้องเขินแล้ว
1 บวก 1เป็นเท่าไหร่น้องไม่พูด
<laughs> เอาวินลองถามดิน้องอาจจะอยากตอบ square root ก็ได้
1 บวก 1เป็นเท่าไหร่ครับ เป็นเท่าไหร่เฮ้น้องบอก 2
<laughs> อ๋อเหรอ
ก่อนสิวันนี้ครับก่อนลูก
เอ้ยเอ๊ะได้ 2เห็นไหม
ได้สองเอ้ยสองน้องอยากกินอะไรไหมใช่ใช่
2เหรอเออตอบ 2
น้องอยากกินอะไรไหม
อยากกินเลยไหม
ยังพูดยัง
เอ๊ะ
อยากกินนี่เหรอ
กรอบเหรอ
จะมาซื้อข้าวต้มเดี๋ยวตัวเอาให้นะ
โต๊ะกินอันนี้
เดี๋ยวต้องซื้อให้
เป็นไงพี่บัง
ก็นั่นแหละวินเขาชอบเขาแหละถาม square root เด็ก
อ๋อ
นั่นเล็กจ๋าหนูมาซื้ออะไรอ่ะ ราดหน้าเหรออย่างเดียวเหรอพี่จะให้เล่นตอบคำถามนิดนึงโอเคปะเดี๋ยวพี่จ่ายเป็นของขวัญวันเด็ก
ไม่
<laughs> ไม่เล่นไม่เล่นมันยาก
เร็ว
<laughs> ตะกี้ได้ยินอยู่ square root
น้องบอกโอเค
อ๋อเหรอ
อ่ะ น้องบอกโอเคอ่ะเดี๋ยวพี่ถามนะ2 บวก 2ได้เท่าไหร่ เฮ้ย
ได้เท่าไหร่นะฮะ
4
4 5 บวก 5ล่ะ
10
เฮ้ย
เฮ้ย 10บวก 10
รวดเร็วเนี่ย
20
โอ
20 20บวก20
้
40
ว้าว
เฮ้ยแต่เก่งน้องเก่งนะ
ถือว่าถูกแล้วเดี๋ยว
น้ำใจเก็บไว้
ใช่ใช่ใช่
ผมให้เก็บไว้เก็บไว้
เก็บไว้เก็บไว้
เดี๋ยวพี่บังจ่ายให้
อยากได้อะไรฮะ
เอาอะไรเพิ่ม
เอาอะไรเพิ่มไหมเอาอะไรเพิ่มไหม
เอาอะไรเพิ่ม ขนม ไม่เอา
ก็คือเดี๋ยวพี่ฝากเงินไว้เพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวก็อาจจะต้องกลับแล้วใช่ไหมเดี๋ยวไปที่อื่นต่อก็ถือว่าฝากเงินไว้1,000แล้วก็ถ้ามีน้องๆน้องๆเด็กๆมาซื้อก็ให้เขาบอกว่าเออน้องซื้ออะไรก็ให้ไปในงบ
ใช่ ใช่ ใช่
1,000 บาท
ใช่
โอเคไป